สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเหมือนเดิมนะครับ ผมไทเกอร์ฮอต มื้อนี้บรรยากาศครึมๆฝนตกนะครับ อาจจะเป็น บรรยากาศสบายๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลับแลนะครับ ลูกค้าเพิ่นเข้าเพื่อนครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ถูกดี มีมาตรฐานรุ่งนภานะครับ ตอนนี้ก็ ร้านกาแฟสดนะครับ เฮียปุ๊นะครับ ก็ได้มาติดตั้ง ตกแต่งร้านแล้วนะครับ ร้านกาแฟสด ชิคพับบิดนะครับ ชิคพับบิดนะครับ ก็มีน้องๆวิศวะ จากทีมงานนะครับ ได้มาตกแต่งร้านกันนะครับ มีแต่ วิศวะ เก่งๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดไฟนะครับ มีทีมงาน เพ้นวาด ในช่างใหญ่ของเราครับ น้องๆนะครับฝีมือที่ วิศวกรที่ จัดอยู่ใน ระดับของประเทศนะครับ ตอนนี้ช่างไฟนะครับ ระบบไฟนะครับ ติดตั้งนะครับ อำเภอบัวลายโค้งศรีวิไลนะครับ ชิคพับบิดนะครับ ร้านกาแฟสด ครับ พบกับน้องเรานะครับนะ
บัวลายสแควร์
เดี๋ยว ขออนุญาตน้องเขาเข้ามาส้มนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งไฟ ระบบไฟนะครับ ระบบฝ้านะครับ จาก วิศวกร คุณเม้นนะครับ แล้วก็น้องๆเขาครับ สวยงามนะครับ พี่น้องป้องไปไผผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมครับอำเภอบัวลายโค้งศรีวิไลนะครับ ติดกับถูกดีรุ่งนภามีมาตรฐานนะครับ พบกับ ชิคพับบิดนะครับ แล้วก็ น้องสร้างไฟเฮ้านะครับ วิศวกร บริษัท ก็ได้ติดตั้งนะครับ โอ้สวยครับงามนะเป็นคลาสสิก มากๆเลยครับ เปิดวันที่ 1 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ สำหรับ ร้านกาแฟสดชิคพับลิกนะครับ โอ้ย ชื่อเพิ่นเนาะ สุดยอด สุดยอดครับ พวกสาวๆ นะครับ ไผสนใจก็มานั่งจิบกาแฟร้อนๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้หนุ่มวิศวะเฮาก็ยังโสดอยู่นะครับ หลายๆ ท่าน
สาวๆ ลด 10%
สาวๆ โอ้ กินฟรีว่าซั่น โอ้ย ใจสปอร์ตปั๊มกินฟรีว่าซั่น อ่ะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จอีก ผมสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนะครับเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ร้านกาแฟสดนะครับ มื้อนี้ผมก็ถ่ายให้ชมแค่ส่ำนี้แหละครับ